สวัสดีค่ะ WeLikeToGo ของเราวันนี้นะคะ ก็มาอยู่ที่วนอุทยานปราณบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ไปเลยค่ะ
พอขับรถเข้ามาด้านในนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นป่าสนนะครับและก็มีถนน ไว้สำหรับปั่นจักรยานชมวิวป่าสนมองทะลุออกไปก็จะเห็นชายทะเลนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นป่าโกงกางนะครับ วนอุทยานปราณบุรีนะครับก็เปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ตอนเช้าๆเลย
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็เริ่มเปิด 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชม ด้านนี้นะคะ ด้านที่เป็นป่าสนนะคะ พอเราเดินเข้าไปสักพักนะคะ ก็จะมีถนนที่ ใช้สำหรับถีบจักรยานชมวิวนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว สามารถถีบจักรยานชมวิว ชายหาดทะเลชายหาดนะคะ พอเดินไปสักพักนะคะ ก็จะมีจุด ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ จุดที่อยู่ขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ สำหรับออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ถัดจากจุดออกกำลังกายไปก็จะเป็นลานที่ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนะคะกางเต็นท์
นู่นเหรอครับ
อยู่ด้านหลัง
ว่างๆนู่นเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะเดิน ไปตรงที่ชายหาดนะคะ
บรรยากาศป่าสนครับร่มรื่นมากนะครับ ก็อัตราค่ากางเต็นท์นะครับก็อยู่ที่คนละ50 บาทนะครับ จุดกางเต็นท์ห่างจาก ชายทะเลประมาณ100 เมตรครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไป ดูชายหาด ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มองจากจุดนี้ก็เห็นแล้วนะครับ สวยงามมากเลย
ตอนนี้นะคะน้ำทะเลสะท้อนแสงกับดวงอาทิตย์นะคะทำให้น้ำทะเลเป็นสีฟ้า สวยเลยนะคะ
เดินมาสักพักหนึ่งก็ มาถึงจุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวน่าจะมากางเต็นท์นะครับเห็นร่องรอยการก่อกองไฟ
บรรยากาศดีมากนะคะ ลมพัดเย็นสบาย
ตรงโน้นก็เป็น เขาเต่านะครับ หาดทรายขาวมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูบริเวณ หาดทรายนะครับไปดูคลื่น คลื่นก็เป็น คลื่นอ่อนๆนะครับเพราะว่ามันมีแนวกันคลื่นอยู่นะครับก็เลย เหมาะ คิดว่าเหมาะสำหรับพาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลนะครับ คลื่นไม่สูงมากนะ ตรงโน้นก็เป็นเกาะเต่าครับผม เดี๋ยวเราจะไป ชมป่าโกงกางกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าโกงกางแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเดินชม รอบๆทางเดินนะครับ จากที่ดูในแผนที่นะครับ ระยะทางการเดินก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ มาดูระบบนิเวศของป่าโกงกางกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ที่เราเดินมา ไม่เห็นน้ำเลยนะเพราะว่ามัน เช้าอยู่ น้ำทะเลยังไม่หนุนขึ้นสูงนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับแดดอ่อน ไม่ร้อนครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าๆแบบเรานะครับเพราะว่า ก็จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเราก็จะได้มี เวลาดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับแต่ก็เสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่เห็นน้ำนะครับมองลงไปก็เห็นแต่ โคลนเลนทั้งนั้นเลย ก็เลยไม่ค่อยจะเห็นสัตว์ ทะเลสักเท่าไหร่ เดินมาถึงจุดนี้นะครับ จากใบไม้ที่เขียวๆนะครับก็กลายเป็นสีเหลืองเลย อมเขียวนิดๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็จะมองเห็น หอชมวิวนะครับเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นไปดูหอชมวิว ตรงนี้เขาเรียกว่าทุ่งโป่งทองนะครับ น่าจะเกิดจาก ใบไม้ที่เปลี่ยนเป็นสีอมทองหน่อยเหลืองอมทอง ออกเขียว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ถึงแล้วนะคะ ทางขึ้นข้างบน
จุดที่เป็นไฮไลท์ครับ จุดชมวิวข้างบน
ดูบรรยากาศข้างหลังนะคะ ก็เป็นภูเขา แล้วก็
รอบๆตัวเราก็จะ ล้อมรอบด้วยป่าโกงกางนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา
ลมเย็นมากค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาชม แบบ360องศานะคะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมมอง 360 องศาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะหมุนกล้อง
ชมด้านล่างนะคะ สวยงาม
วนอุทยาน ก็แบ่งเป็น สองฝากฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ป่าสน ก็เดินทะลุไปเห็นทะเลเลย ส่วนที่เรากำลังเดินอยู่นี้ก็คือป่าโกงกางครับ มีทางเดินประมาณ 1,000 เมตร ก็ 1 กิโลเมตรนั่นแหละครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากเจ้าหน้าที่ ปลูกมั้งครับ เพราะว่ามันเป็นระเบียบมากเลย น่าจะเพิ่งปลูกนะครับ
ต้นยังไม่โตมากนะคะ รากก็ยังไม่เยอะเหมือนตอนที่เราเดินเข้ามาแรกๆนะคะ แต่ก็ร่มรื่นค่ะเย็นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปอีกสักพักนะคะ
มาถึงจุดนี้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นจุดล่องเรือนะครับ เพราะว่าดูจาก ในแผนผัง ด้านหน้าก่อนที่เราจะเดิน มานะครับ เห็นบอกว่ามีจุดล่องเรือด้วย น่าจะใช่นะ เห็นเป็น ชานน้ำลงไปนะ ใช่จริงๆด้วยครับ เป็นจุดล่องเรือครับ แต่ว่าเรามาเช้าเกินไปน้ำก็เลยยังไม่ขึ้นนะ น่าจะเป็นช่วง สายๆนะครับ ถึงจะมีเรือและก็น้ำก็จะเต็มแถวแนวนี้ ดูจากป้ายนะครับ อัตราค่าบริการนะครับ 4 คนก็ 450 บาท แล้วก็ 6 คน 550 บาทนะครับ เขาก็จะพาล่องเรือจนไป ถึงปากน้ำปานนะครับ ก็ดู วิถีชีวิต ของชาว ปราณบุรีนะครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ